บริษัทแห่งหนึ่งในประเทศอินเดียที่มีชื่อว่าคาดิพาคิติกเพนท์นะครับก็ได้ผุดไอเดียในการนำมูลวัวเนี่ยมาใช้ประโยชน์ด้วยการนำมาเป็นส่วนประกอบหลักของสีทาบ้านนั่นเองครับและจากการทดสอบนะครับก็พบว่ามันมีคุณสมบัติเด่นคือสามารถแห้งได้เร็วกว่าสีอื่นถึง 4 ชั่วโมงเลยครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ยกระแสการปลูกต้นไม้นั้นมาแรงมากจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกต้นไม้ฟอกอากาศอย่างที่เราได้เห็นกันบ่อยๆนั่นแหละครับถ้าเราเอาต้นไม้มาปลูกในบ้านหรือในห้องนอนของเราเนี่ยมันจะดีจริงๆหรือเปล่า สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาดเพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับและวันนี้ครับอยู่กับผมปอนภัควัฒน์รัตนสิริอำไพครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ปอนจะพาทุกคนไปดูไอเดียสุดแปลกของประเทศอินเดียกันครับเพราะที่นั่นเนี่ยเขาได้มีการคิดค้นการทำสีจากมูลวัวขึ้นมาครับแหมอาจจะฟังดูแปลกๆนะฮะแต่มันเกิดขึ้นจริงๆและที่สำคัญมันยังสามารถใช้ได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับโดยปกติแล้วนะครับชาวอินเดียในชนบทเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากมูลวัวกันหลากหลายอยู่แล้วไม่ว่าจะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างเครื่องสำอางหรือแม้กระทั่งสบู่ชาวอินเดียก็ผลิตมาหมดแล้วแหละครับแต่ล่าสุดครับคุณผู้ชมบริษัทแห่งหนึ่งในประเทศอินเดียที่มีชื่อว่าคาดิพาคิติกเพนท์นะครับก็ได้ผุดไอเดียในการนำมูลวัวเนี่ยมาใช้ประโยชน์ด้วยการนำมาเป็นส่วนประกอบหลักของสีทาบ้านนั่นเองครับบริษัทที่ว่านี้นะครับเขามีจุดมุ่งหมายในการผลิตที่ดีมากเลยทีเดียวเขาต้องการที่จะช่วยให้ชาวนาเนี่ยมีรายได้เสริมหลังจากการทำนาทั้งยังต้องการแปลงสินค้าออร์แกนิกของชุมชนให้เป็นที่ยอมรับสู่ระดับโลกด้วยคุณภาพที่คุ้มราคาอีกด้วย สีทาบ้านจากมูลวัวนี้นะครับได้รับการรับรองจาก Bureau of Indian Standards ตามมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรมทั้งยังเป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะไม่มีโลหะหนักเป็นส่วนประกอบและจากการทดสอบนะครับก็พบว่ามันมีคุณสมบัติเด่นคือสามารถแห้งได้เร็วกว่าสีอื่นถึง 4 ชั่วโมงเลยครับคุณผู้ชมที่สำคัญเนี่ยยังมีราคาถูกกว่าสีปกติถึงครึ่งหนึ่งเลย เมื่อสีแห้งแล้วเนี่ยก็จะมีผิวที่เรียบเนียนสม่ำเสมอสามารถนำไปใช้ทาได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารกันเลยทีเดียวไม่เพียงเท่านั้นครับยังสามารถนำไปผสมเป็นเฉดสีอื่นได้ด้วยแหม่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย ส่วนใครนะครับที่กำลังกังวลเรื่องของเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียต่างๆที่มาจากมูลวัวแล้วล่ะก็ทางผู้ผลิตเนี่ยเขามีกระบวนการจัดการและพัฒนาสารฆ่าเชื้อเหล่านี้เรียบร้อยแล้วรับรองครับว่าปลอดภัยไร้กังวลได้เลยทั้งนี้นะครับทางทีมผู้ผลิตยังบอกอีกว่าสีจากมูลวัวนี้เนี่ยสามารถเป็นฉนวนกันความร้อนธรรมชาติได้แถมยังไร้กลิ่นอีกด้วยนะครับโอ้โหไม่คิดเลยนะครับว่าสีจากมูลวัวนั้นเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่มากมายขนาดนี้จะว่าไปก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นไอเดียรักโลกที่ดีมากๆเลยแต่ผมเนี่ยก็อยากจะลองดมสีจากมูลวัวเหมือนกันนะครับว่ามันจะไร้กลิ่นจริงแบบที่เขาบอกเอาไว้หรือเปล่าถ้าใครสงสัยเหมือนผมแล้วล่ะก็ลองสั่งซื้อมาใช้กันดูนะครับแล้วมาบอกผมด้วยนะนี่ไม่ได้แอบไทยอินไม่ได้แอบขายของอะไรเลยนะฮะผมอยากจะรู้จริงๆครับ ส่วนในช่วงสาระน่ารู้วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกพืชในห้องนอนมาฝากกันด้วยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ